เมื่อครั้งที่โรงงานผลิตตุ๊กตา บริษัทเคเตอร์อินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัด เกิดเพลิงไหม้ มีเจ้าพนักงาน คนงานตายเกือบ 300 คน เป็นสถิติผู้เสียชีวิตเพราะอัคคีภัยสูงที่สุดในโลก ระหว่างเกิดไฟนรกเผาผลาญอาคารผลิตตุ๊กตาสี่หลัง คนงานเกือบ 2,000 คนต่างแตกตื่นหนีภัยกันสุดชีวิต บางคนโชคดีรอดชีวิตมาได้ ขณะที่อีกหลายคนต้องเสียชีวิตเพราะเปลวไฟมหาปรัย นางสาวไพรัตน์ จีมขุนทดเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากไฟนรกมาได้อย่างหวุดหวิด และนางสาวไพรัตน์เพิ่งเข้ามาทำงานที่บริษัทแห่งนี้ได้เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ขณะที่เกิดไฟลุกไหม้ เธอกำลังทำงานอยู่ที่อาคารหนึ่ง ชั้น3แผนกทั่วไป มีหน้าที่ติดกาวตุ๊กตา เธอได้ยินเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ คนงานบนชั้น3ทั้งหมดต่างแตกตื่นโกลาหล หาทางออกทางหนีอลหม่านไปหมด บางพวกวิ่งลงบันไดไปชั้นล่าง ก็ไปเสียชีวิตกันเกือบหมด นางสาวไพรัตน์กับพวกเพื่อนคนงาน เบียดเสียดไปออกกันที่หน้าต่าง เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ไฟได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว และควันไฟก็พวยพุ่งเข้ามามากมาย ทำให้สำลักควันทนไม่ไหว พวกที่ติดอยู่บนชั้น3จึงตัดสินใจกระโดดหน้าต่างลงมาก่อนจะถูกไฟคอกตาย คนที่โดดลงมากระแทกกับพื้นตายไปหลายคนก็มี บางคนก็ได้รับบาดเจ็บถึงพิการ มีน้อยคนที่ได้รับบาดเจ็บไม่มากเท่าไหร่ นางสาวไพรัตน์ซึ่งยังติดอยู่บนชั้น3ต้องตัดสินใจเสี่ยงกับความตายเอาเอง เพราะขืนอยู่ต่อไปคงไม่รอดแน่ เธอไม่รู้จะพึ่งอะไรอีกแล้วในขณะนั้น นอกจากเหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญเดียวที่ห้อยคออยู่ นางสาวไพรัตน์กำเหรียญเอาไว้แน่น อธิษฐานขอให้หลวงพ่อคูณแผ่เมตตาบารมีช่วยชีวิตด้วยเถิด แล้วเธอก็ปีนหน้าต่างโดดลงสู่พื้นเบื้องล่างทันที ร่างนางสาวไพรัตน์ลอยละลิ้วลงมาถึงพื้นดิน ในลักษณะยืนไม้ถลาล้มวันหนึ่งเหมือนกระโดดลงสู่พื้นเตี้ยๆไม่ใช่ตึกสูง3ชั้น อีกทั้งแรงกระแทกอย่างรุนแรง ก็ไม่ทำให้กระดูกหักหรือแตกแม้แต่ส่วนเดียว ขณะที่นางสาวไพรัตน์ยืนตะลึงก็มีคนพาเธอออกไปจากบริเวณนั้นจนปลอดภัย นางสาวไพรัตน์เชื่อมั่นว่าการที่เธอรอดชีวิตและไม่ได้รับบาดเจ็บอันตราย ต้องเป็นเพราะเมตตาบารมีของเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธรุ่นสหกรณ์ซึ่งเธอกำแน่นไม่ยอมปล่อยแน่ๆหลังจากเหตุการณ์สยดสยองผ่านไปไม่กี่วัน นางสาวไพรัตน์ก็เดินทางกลับบ้านแล้วไปกราบหลวงพ่อคูณที่ท่านช่วยชีวิตไว้ วันที่นางสาวไพรัตน์ไปที่วัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณนั่งต้อนรับแขกที่ศาลา ซึ่งมีลูกศิษย์ญาติโยมกว่า100 คน ขณะนางสาวไพรัตน์กำลังคอยที่จะเข้าไปกราบหลวงพ่อใกล้ๆหลวงพ่อคูณได้หันมาทางเธอ และถามเธอยิ้มยิ้มว่ามึงใช่ไหมที่กระโดดลงมาจากตึก แล้วมึงกำเหรียญกูแน่นไหม นางสาวไพรัตน์รีบก้มลงกราบหลวงพ่อทันที ด้วยความเคารพศรัทธาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และคราวนี้คนจำนวนร้อยได้พากันมาลุมล้อมสอบถามเรื่องราวจากนางสาวไพรัตน์ซึ่งเธอก็ได้เล่าความจริงให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเป็นที่อัศจรรย์ใจของทุกๆคน ก่อนนางสาวไพรัตน์จะลากลับ หลวงพ่อคูณยังเรียกให้ไปรับเงินจากท่านอีก500 บาท ราวกับท่านรู้ว่าเธอเองมีเงินติดตัวมาน้อยนิด พอเพียงแค่มากราบนมัสการท่านเท่านั้นเรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับท่านผู้ฟังทั้งหลาย